สวัสดีปีใหม่ทุกท่านในปี 2023 นี้ มีการประชุมสัมมนาออนไลน์แรกของปีมานำเสนอกันนะครับ Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่และสู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 จัดขึ้นเสาร์ที่ 28 มกราคม 2566 นี้ เวลา 18.30 ถึง 21.30 น.มีค่าใช้จ่ายนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID เสก9599 ผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek 5.0 มุมมองบูรณาการ ทางเศรษฐกิจ การเงิน การเมือง สังคม ภูมิรัฐศาสตร์โลก การศึกษา ปรัชญา และพุทธศาสตร์ สามารถทำได้นะครับ ตามเลขที่บัญชีนี้ และต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ เงินเฟ้อในปีที่ผ่านมานะครับ 2022 เนี่ย นะจากที่มันเร่งตัวสูงขึ้นนะครับ จนกระทั่งนะขึ้นมาถึงจุดสูงสุด นะแล้วในที่สุดนะครับมันก็เริ่มแผ่วลงจากมาตรการของธนาคารกลางนะทั่วโลกนะครับนั่นก็คือการตึงตัวทางการเงิน การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ค่อนข้างแข็งกร้าวยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ซึ่งเริ่มแรกของเงินเฟ้อที่สูงขึ้นมาในปีก่อนหน้านี้ 2 ปีคือในปี 2021 เนี่ยบรรดาธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ต่างๆมองว่าเป็นเงินเฟ้อชั่วคราว แต่แล้วมันค้านสายตานะครับเข้ามาถึงปลายปี 2021 เนี่ยธนาคารกลางสหรัฐและทั่วโลกยอมรับนะว่ามันไม่ใช่ชั่วคราวละ นะมันเป็นเงินเฟ้อที่มาแบบถาวร นะในที่สุดธนาคารกลางสหรัฐก็ตัดสินใจสู้เงินเฟ้ออย่างแข็งกร้าวนะครับนับตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้ว 2022 ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแค่ใช้เวลา 8 เดือนนะครับขึ้นมาถึง 4.25% ซึ่งก็ดูเหมือนเงินเฟ้อทิศทางลงแต่ก็ยังลงไม่มากนะครับก็ยังอยู่ที่ระดับ 7.1% นะฮะสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะของสหรัฐที่ 4.25 ถึง 4.50% นะครับในยุโรปก็เช่นเดียวกันนะครับเงินเฟ้อก็ยังอยู่ระดับที่สูงอยู่นะครับ นะยังอยู่ในเฉลี่ยประมาณ 10% นะครับ เพราะฉะนั้นในปี 2023 ก็ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่เงินเฟ้อยังคงสูงอยู่ นะก็คงยังไม่ลงง่ายๆนะครับ และเมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ยแล้วมันยังมีแกลบอยู่ นะต่างกันหลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะครับระหว่าง 7.1% กับ 4.5% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะเงินเฟ้อที่ยังคงสูงอยู่นะนับตั้งแต่ปีที่แล้ว 2022 เนี่ย เราเห็นแล้วว่ามันคือสภาวะกบต้มอีกเดียวเอง นะคือ เงินในกระเป๋าด้อยค่าลงข้าวของแพงขึ้นเหมือนน้ำที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับนะกบมันยังงงๆอยู่เลยนะครับคือมันร้อนแต่มันยังพออยู่ได้เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเห็นของปัญหาเงินเฟ้อข้าวของแพงเงินในกระเป๋าด้อยค่านะครับในปี 2021-2022 นะก็เรียกว่าเงินเฟ้อที่สูงในปี 2021-2022 เนี่ย นะมันคล้ายๆสภาวะกบต้ม แต่สิ่งที่น่าห่วงในปี 2023 เนี่ยก็คือว่า เงินเฟ้อที่สูงยังคงสูงอยู่ และ ความสุ่มเสี่ยง ของเศรษฐกิจถดถอยกำลังจะเกิดขึ้น นั่นหมายความว่า ในสภาวะที่เราจะเจอในปี 2023 เนี่ยคือเงินเฟ้อที่ยังคงสูงขณะที่เศรษฐกิจถดถอย มาลักษณะสภาวะนี้เป็นอย่างไรครับเราก็นึกถึงสภาวะในปี 2022 นะครับกบต้ม เป็นกบต้มก็คือสภาวะคือ เดือดร้อนแหละครับเพราะว่าข้าวของแพงไงฮะเงินเฟ้อสูง แต่เงินเฟ้อนะก็ถูก มาตรการการตึงตัวทางการเงินนะฮะ ทำให้มันลดต่ำลงมาแต่ยังสูงนะครับในปี 2023 แปลว่าข้าวของยังแพงอยู่นะยังไม่ได้ลงนะข้าวของยังแพงอยู่เงินในกระเป๋าด้อยค่าอยู่นะแต่มันถูกบวกด้วยเศรษฐกิจถดถอยหรือเศรษฐกิจ หดตัวนั่นเองนะเค้กที่เคยกินน่ะมันจะเล็กลง นั่นหมายถึงว่ารายรับ รายได้ของเราของปัจเจกบุคคล รายรับนะรายได้ของ พวกองค์กรบริษัท นะ ก็จะ น้อยลงนั่นเองนะมันสภาวะในปี 2023 เนี่ย มันจึงเป็นสภาวะที่เดือดร้อนขึ้นนะครับ คราวนี้ทำยังไงครับถ้ามันเกิดสภาวะที่เงินเฟ้อยังสูงอยู่ ในขณะที่ เศรษฐกิจเนี่ยมันจะต้องถดถอยลงมานะจากมาตรการของการตึงตัวทางการเงินของธนาคารกลาง อย่างเฟดอย่างเงี้ยเป็นต้น เฟดทำยังไงครับเฟดจะลดดอกเบี้ยลงทันทีก็ไม่ได้นะครับเงินเฟ้อยังสูงอยู่แต่ถ้าเกิดเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบแข็งกร้าวมันก็ยากอยู่นะฮะ เพราะอะไรครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันถดถอยแล้วไงครับการยิ่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายยิ่งซ้ำเติมสภาวะเศรษฐกิจเช่นนั้นนะครับมันการที่มันไม่รู้จะใช้เครื่องมือไหนในการรับมือสภาวะที่เงินเฟ้อยังคงสูงอยู่ขณะที่เศรษฐกิจถดถอยนะครับ อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความแตกตื่นนะครับอาจจะเกิดการ crash ของตลาดได้ นะไม่ว่าจะเป็นการ crash นะครับที่ผมบอกว่ากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติก็มองแตกต่างเงินไปอาจจะเป็น Big Crash 40% นะครับคือมันร่วงลงมาจากยอดสูงสุดของมันเนี่ย 40% เลยทีเดียวคือง่ายลงต่ำกว่าปัจจุบันนะครับ หรืออาจจะเป็น The Bust 80% นะครับเพราะว่ามันเกิดความแตกตื่นนะก็ร่วงลงมาจากจุดยอดมัน 80% จุดยอดสูงสุดนะครับไม่ใช่ปัจจุบันนะครับหรือจะเป็น The Burst นะครับระเบิดออกเลยนะร่วงลงมา 90% ก็เรียกว่าเกิด สิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึงนั่นเองนะหรือจะบอกว่า ในกระบวนการ Great Reset ที่เราจะมองเห็นต่อไปนะในขั้นตอนต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นการ collapse ลงมาของระบบก็อาจเป็นไปได้นะ เล่าสู่กันฟังนะครับว่าถ้ามันเกิดเช่นนี้ขึ้นเนี่ย นะสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ ก็คือเงินเฟ้อยังคงสูงอยู่ขณะเศรษฐกิจถดถอย ก็บอกว่า 2022 กบมันร้อนใช่ไหม แต่ปีนี้กบมันทำไมครับ กบมันอดอยาก เพราะว่ารายได้ มันหดหายนะ เค้กมันหดตัวลง นะ มันเกิดสภาวะ สิ่งที่เรียกว่ายังมีความผันผวนไม่แน่นอนอยู่สูง นะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกอีกนะ ความขัดแย้ง ในประเด็น ของรัสเซียกับทางด้านยูเครนนะที่หนุนมาจากทางตะวันตก นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความไม่แน่นอนสูงอีก ผมจึงมองเห็นแล้วว่านะเป็นไปได้นะครับว่าปี 2023 เนี่ยจะเหมือนสภาวะกบต้มที่ร้อนและอดอยากนะครับ คราวนี้ดอกเบี้ยจะทำยังไง ผมมองดูแล้วดอกเบี้ยอาจจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ ลงก็ลงไม่ได้ นะอาจต้องใช้มาตรการอื่นแทน นะก็ไม่ทราบจะทำอย่างไร จะพิมพ์เงินเพิ่มก็ดูเหมือนว่าจะไม่ตอบโจทย์นะครับในสภาวะที่เราจะมองเห็นต่อไปในปี 2023 เพราะฉะนั้น คนตัวเล็ก บริษัทองค์กรต่างๆอาจจะต้องเจอสภาวะเหมือนกบต้มที่อดอยากนะครับ เพราะฉะนั้นให้รีบหาโชค3ชั้นไว้ดีนะครับ มีหนี้สินให้น้อยไม่มีเลยดีที่สุดนะครับ มีเงินเก็บเงินออม แล้วก็พยายามสร้างรายได้ให้มากกว่ารายจ่ายนะพยายามให้ได้โชค3ชั้น ถ้าไม่ได้โชค3ชั้น โชค2ชั้นก็ยังดี ถ้าไม่ได้โชค2ชั้น ได้โชค1ชั้นก็ยังดี ถ้าท่านไม่ได้โชคสักชั้นหนึ่ง 2023 นี่บอกเป็นปีที่ยากลำบากนะครับ เป็นกบ อยู่ในน้ำร้อน แล้วก็อดอยากด้วย นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับ จะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ